วันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวภัทรานิษฐ์ คงนิล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อมจังหวัดยโสธรครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมพญาแถนชั้น 3 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด อาคารหลังเก่า โดยมีนายสุวัฒน์ เข็มพิษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายอดิศักดิ์ ชาลี นิติกรชำนาญการ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
ร่วมประชุมชี้แจ งเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ คำสั่ง และแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับภารกิจการปฏิบัติงานด้านนิติการ
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ และสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจและความสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิผล
สลไม่เสื่อมคลาย
ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting จากกองนิติการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
โดยมีนางสาวกาญจนา ภูแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
รวมใจ
เป็นประธานการประชุมเวลา
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
9 นาฬิกานายสุวิทย์ กุลวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่ม
เข้าร่วมการตรวจบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในสถานประกอบกิจการจังหวัดยโสธร ครั้งที่ 3/2565 โดยมีปลัดจังหวัดยโสธรเป็นหัวหน้าชุดตรวจบูรณาการห
พันธกิจที่เรา ครบถ้วนที่มวลมิตร
ัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดจำนวน 11 หน่วยงาน
ภารกิจเราสำคัญ
ร่วมเป็นชุดตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติ
การทำงานต้องปลอดภัย
การด้านการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ 2565 ได้ดำเนินการตรวจสอบสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอเมืองยโสธรจำนวน
สุจริตและโปร่งใส ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
3 แห่ง
มีเครือข่ายร่วมกัน
ลูกจ้างผ่านการตรวจจำนวน 202 คน ในจำนวนนี้มีลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างด้าวจำนวน
สมานฉันท์แห่งงานก้าวไกล
11 คน ผลการตรวจไม่พบการใช้แรงงานต่างด้าว
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
และการใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมาย ไม่พบการใช้แรงีงานบังคับ
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
แรงงานขัดหนี้ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
ทั้งนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ได้กำชับผู้ประกอบการ
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเรือง
ในการระวังป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน เวลา 9:30 น.นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเพื่อสร้างการรับรู้ด้านการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการรายงานผลติดตามการผลการดำเนินการตามมาตรา 6 และมาตรา 6/1 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. 2551 กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน 76 จังหวัด และเข้าร่วมประชุมชี้แจงมาตรฐานการปฏิบัติงาน SOP เพื่อชี้แจงมาตรฐานการปฏิบัติงาน Standard Operating Procedure การคัดกรองการเบื้องต้น เพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้สำหรับบุคคลมีเหตุอันสมควรสงสัยได้ว่าอาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาผลประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบซูม จากห้องประชุมแสงสิงแก้วชั้น 5 อาคารกระทรวงแรงงาน ร่วมประชุม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เวลา 13:30 น.นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมคณะบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัด เทศบาลเมือง ครั้งที่ 3/2565 เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรคในการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่จังหวัดยโสธร โดยคณะทำงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกระดับ ทีมปฏิบัติการ และทีมพี่เลี้ยงในพื้นที่ ในการบูรณาการกิจกรรม ให้ความช่วยเหลือและเติมเต็มข้อมูลครัวเรือนเป้าหมายในระบบ TPMap Logbook รวมทั้งติดตามและประเมินผลโดยใช้ระบบ TPMap Logbook เพื่อให้การดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดยโสธร เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดยโสธร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธาน